สุมหัวกันอยู่ที่นี่ รวมตัวกันแอนตี้ฉันอยู่ใช่ไหม
พ่อรู้ได้ไงว่าผมอยู่ที่นี่
เห็นแม่แกรับโทรศัพท์แล้วลุกลี้ลุกลนออกจากบ้านไปเลย
ที่พ่อตามแม่มา
ฉันบอกพวกแกทุกคนแล้วใช่ไหม ว่าห้ามติดต่อกับคนนี้
พ่อครับพ่อใจเย็นก่อนครับใจเย็นก่อนเจ้าวุฒิมีงานสำคัญผมกับแม่มาให้กำลังใจน้อง
ว่างมากนะใช่ไหมถึงเอาเวลาไปประคบประหงมไอ้พวกวิปริตผิดพลาด
พ่ออย่า
อย่าครับพ่อ
นี่คุณคะนี่ไม่ใช่บ้านเรานะคะพูดอะไรให้เกียรติลูกบ้าง
ลูกที่ไหน ผมตัดขาดจากความเป็นพ่อลูกกันตั้งนานแล้วทำไมต้องให้เกียรติ
งั้นคุณก็ไม่ใช่พ่อผม
ไอ้วุฒิไอ้วุฒิไอ้
พ่อพ่อพ่ออย่า
คุณ
พ่อพ่อนะครับพ่อ
พอได้แล้วคุณ
เข้าข้างมันอีกเหรอ โดนใช้ทีแล้วยังไม่เข็ดใช่ไหมฮะ
พ่อ หยุด
ทำไมมองทำไม มองทำไม
หมายความว่าไงครับแม่
ไม่มีอะไรหรอกลูก
ฉันตีแม่แกเองอะ ลูกบอกว่าตีทำไม แม่แกเลี้ยงลูกแบบผิดๆไง
พอสักทีเถอะค่ะ แล้วคุณล่ะคะ เป็นพ่อภาษาอะไร เกลียดในสิ่งที่ลูกเป็น